ครับสน.บางนานะครับจากการที่เราเปิดบริการร่วมกับทางกองการสืบสวนนะครับและก็ทางบกนห้าทางผู้การนครบาลห้าและสืบห้านะครับจากเดิมนะครับ ผู้ต้องหาทั้งหมดนะครับที่เรา ที่ผมได้แถลงไปแล้วว่ามีทั้งหมดยี่สิบสามราย ยี่สิบสามรายดังกล่าวใช้มอเตอร์ไซค์สิบสองคันในการก่อเหตุนะครับณวันนี้นะครับพนักงานสอบสวนได้ออกหมายจับไปทั้งหมดเจ็ดรายนะครับจับกุมตัวแล้วสามรายมามอบตัวสี่รายรวมเจ็ดรายนะครับที่จับกุมนะครับก็ได้มือยิงนะครับทั้งสองรายที่ยิงตรงกลางสี่แยกนะครับตรงสามแยกนะครับ สองรายดังกล่าวเนี่ยนะครับให้การรับสารภาพว่าได้ใช้ปืนยิงจริงนะครับส่วนนะครับที่เหลือวันนี้อยู่ระหว่างการขอหมายจับเพิ่มเติมอีกสี่รายนะครับรวมแล้วเป็นสิบเอ็ดรายส่วนอีกสิบสองรายนะครับอยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผลเพื่อพิสูจน์ทราบบุคคลนะครับและจะออกหมายจับเพิ่มเติมนะครับเลยขออนุญาตแจ้งว่านะครับเคสของสน.บางนานะครับนำเรียนพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับภาคหนึ่งนะครับพื้นที่สำโรงเหนือนะครับวัดด่านว่าตำรวจนครบาลนะครับยังทำอยู่นะครับและต้องกวาดล้างให้สิ้นซากนะครับไม่อยากให้เกิดเหตุดังกล่าวนี้ขึ้นอีกนะครับก็ขออนุญาตเรียนเพื่อความคืบหน้าของสน.บางนาอย่างนี้นะครับ